ครับ สวัสดีเอฟซีหนุ่มวังหินทุกท่านครับ มื้อนี้หนุ่มวังหินพาพี่น้องนะครับ เข้าป่าหาเห็ดคือเก่าครับพี่น้อง มาหาด้วยกันครับผม พี่น้องนะครับ หนุ่มวังหินก็ย่างหานี่แหละครับ ย่างเคลียร์ โอ้ย นี่ครับ โอ้ย เห็นแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ เพิ่นหมายไว้ครับผม เพิ่นเอาไม้โปะไว้ครับพี่น้อง เห็นเลยครับนี่ครับ ชัดเจนเลยครับพี่น้อง โอ้ยครับ เพิ่นหมายไว้ครับพี่น้อง นะครับ เพิ่นหมายไว้นะครับ โอ้ย เพิ่นหมายไว้อยู่หม่องนี้นะครับพี่น้อง โอ้ยครับ โอ้ย นะครับ แต่จะหลายอยู่ดอกครับ ส่วนใหญ่เพิ่นก็จะหมายไว้จั่งซี้แหละครับ ว่าสิอาศัยมาส่องยามคืนครับพี่น้อง ครับ โอ้ ดอกงามๆ ครับ นี่ครับ พี่น้องครับ นางฟ้าเลยครับ ครับพี่น้อง จากเห็ดละโงกครับ กลับมาเบิ่งนะครับ เห็ดต่อไปคือเห็ดหยังเนาะ โอ้ยครับ เห็ดเผิ้งครับพี่น้อง งามๆ ครับ เห็ดเผิ้งนะครับ อยู่ในละแวกนะครับ ใกล้ๆ กันนะครับ พี่น้อง เห็ดละโงกเก็บจากหั้นมาครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวช่วงหนึ่งเราก็มาเจอนี่แหละครับ เห็ดเผิ้งครับพี่น้อง นี่ครับ เห็ดเผิ้งดอกงามๆ ครับ นี่ครับ ดอกงามเลยครับ นะครับ
โอ้ เห็ดเผิ้งจ้า
ครับ
แสดงว่ามันออกแถวนี้
ครับ นี่ครับ เห็ดเผิ้งครับ ดอกงามๆ ครับ นี่ครับ ดอกสวยๆ เลยครับพี่น้อง นี่ครับ อีกดอกหนึ่ง โอ้ย ขาหักเลยบ่ครับ อุ้ย สามดอกเป็นตัวนี้ครับ ผมนึกว่าแต่สองดอกครับ <laughs> สามดอก ดอกหนึ่งน้อยๆ ครับ งามๆ นะครับ หนุ่มวังหินก็จะพาหาไปเรื่อยๆ ครับพี่น้อง ครับ หนุ่มวังหินก็มาพ้ออีกแล้วครับ อีกหนึ่งดอกครับพี่น้อง นะครับ เป็นเห็ดเผิ้งนะครับ ดอก
เห็ดเผิ้ง
ดอกใหญ่ครับ ดอกใหญ่ครับ ดอกนี้นะครับ งามๆ ครับพี่น้อง นะครับ ตามสวนนี่แหละครับพี่น้อง นะครับ ครับ นี่ครับ ปาดครับ ดอกงามเลยครับพี่น้อง นี่ก็เบิ่งมาเรื่อยๆ ครับ โอ้ยครับ โอ้เจออีกแล้วครับพี่น้อง เห็ดผึ้งครับ นี่ครับอย่างงามเลยครับพี่น้อง โอ้ดอกอย่างงามเลยครับ ปล่อยแล้วครับพี่น้อง โอ้ครับ นี่แหละครับที่อยู่ดงแถวนี้นะครับโอ้เนี่ยครับ โอ้ดอกอย่างงามเลยครับ โอ้ครับ นี่นะครับ เราดูเราชมไปเรื่อยครับพี่น้อง นะครับ โอ้ต้นนี้ ไข่เห็ดครับไข่เห็ดละโงกครับพี่น้อง โอ้ยังงามเลยครับ ไข่ครับ ไข่เห็ดละโงกครับ ครับ งามสวยๆเลยครับพี่น้อง ครับ หาไปเรื่อยๆครับพี่น้อง นะครับหา ในกันกับ หนุ่มวังหินครับ หนุ่มวังหินกำลังหาอยู่ครับผม ก็ถือว่า หลายอยู่ครับหลายพอสมควรอยู่ครับพี่น้อง ครับอันนี้ก็ได้เห็ดหลังแหล่นะครับ งามๆนะครับพี่น้องนี่ครับ นี่ครับ สองดอกแล้วครับนี่ จากแรงนี่แหละครับผม นี่เห็ดหลังแหล่ก็ออกครับพี่น้อง ครับ นี่ครับ โอ้ยังงามนะครับ นี่ครับ เห็ดเพิงเห็ดหลังแหล่ครับพี่น้อง นะครับ นี่มันหินกับพาหาไปเรื่อยๆครับ ครับ ก็ หลังจากเห็นอภิมหา เห็ด แล้วนะครับเห็ดปวกแล้ว นะครับ ประมาณ2 โลครับพี่น้อง อุ้ยเจออีกแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ อุ้ยเห็ดปวกดอกมากครับผมโอ้บัวแมงครับ โอ้ยครับนี่ เห็ดเพิงครับ เห็ดพึ่งเห็ดพึ่งนะครับ เห็ดเพิงนะครับภาษาอีสานบ้านเราเขาเรียกเห็ดเพิงครับพี่น้อง นะครับอย่างงามเลยครับ นี่ข้างๆกันเห็ดหยังเนาะนี่ครับพี่น้อง นี่ครับ นะครับนี่ใบตองปิดอยู่ครับพี่น้อง นะครับเห็ดหยังเนาะ
กระปู
เห็ดกระปู นะครับ
มันแบบ มันผิว
ครับก็มาเจออีกนะครับ ไข่เห็ดละโงกครับพี่น้อง งามบ่ครับสวยๆเลยครับ สองไข่ครับสามไข่เลยครับพี่น้อง นะครับ หลังจากที่ พอดอกเพิ่นแล้วนะครับ นะครับ
เวลาจิ้ม
โอ้ยครับ โอ้ยังงามเลยครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้ยครับ งามครับ ซ้ำไข่ไก่เลยครับพี่น้อง สามไข่ครับมัน โอ้ครับมื้อนี้ก็ถือว่าได้ขึ้นมาเรื่อยๆครับ ขึ้นมานะครับโอ้ยครับพี่น้อง ครับ นี่ครับ โอ้ครับ หาไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ครับก็ มาพ้อไข่แล้วครับผม สามสี่ห้าไข่ครับพี่น้อง ไข่งามๆครับ นี่ครับ ไข่เห็ดละโงกครับผม นี่ครับ ไข่งามๆเลยครับพี่น้อง นี่ครับ ไข่กำลังงามๆครับกำลังขึ้นครับพี่น้อง ครับ เก็บไว้ไข่ได้พอ ครับ ไข่กำลังงามๆนะครับสวยๆ ครับนี่ก็อีกไข่หนึ่งครับพี่น้อง นะครับนี่ครับอีกครับ นี่ครับ โอ้ครับพี่น้องเห็ดปวกเท่าครับพี่น้องโอ้ยครับงามครับ ครับมีสองดอกคุณตุน ปัดโถครับ นี่ครับ กำลังงามๆเลยครับ นี่ครับเกิดละแวกนี่แหละครับผม มาซอย หนุ่มวังหินหานะครับผม โอ้ มือนี้ ถือว่ามาเนี่ยครับพี่น้อง หนุ่มหินก็ได้ไข่นะครับ นี่สารพัดไข่แล้วครับพี่น้อง นะครับไข่ เห็ดละโงกครับ ถือว่ามื้อนี้ก็ได้แต้มพอสมควรครับพี่น้อง มีแต่ไข่งามๆครับพี่น้อง พี่ครับเห็นอีกแล้วครับพี่น้อง นะครับ เห็ดละโงกอีกแล้วครับ ตามมันก็เรื่อยๆครับพี่น้องนี่ครับโอ้ยครับ นี่ครับ นี่ครับ งามๆครับพี่น้อง นี่ครับ พูนครับพี่น้อง งามๆเลยครับพี่น้อง นะครับ ตามเบิ่งนะครับหินนุ่มวังหินนะครับให้เบิ่งจ้าๆเลยครับพี่น้อง นะครับหลังจากหาหมองหันแล้วก็มาเห็นหมองนี้นะครับผม นะครับในระแวกเดียวกันนะครับ นะครับอภิมหาเห็ดครับผม สุดยอดครับผมนี่แหละอภิมหาเห็ดครับ เต็มกระตาแล้วพี่น้อง
หลังจากที่บ่ได้
หลังจากที่บ่ได้ครับ หลังจากที่บ่ได้เห็นแน่ดอกสองดอกครับพี่น้องตอนนี้ เต็มเลยครับเต็มกระตาเลยครับพี่น้อง อุ้ยครับก็เจออีกแล้วครับพี่น้อง นี่ครับเห็ดละโงกครับอุ้ยครับยางงามเลยครับดอกยางงามเลยครับมึงพี่น้องครับ ดอกยางสวยเลยครับ อุ้ยครับ งามครับ สุดยอดเลยครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้ นี่ครับ เห็ดปวกเฒ่าอยู่ได้พี่น้องนี่นะครับ หนึ่งดอกครับ นี่ครับ ดอกสองอีกครับพี่น้อง งามเลยครับพี่น้อง นี่ครับ ตัวนี้ครับ โอ้ย หัวหลุดพร้อมนะครับ หัวหลุดพร้อม นี่ครับ เงาเพิ่นครับพี่น้อง โอ้ยครับ นี่ครับพี่น้อง ครับ ถือว่าพอสมควรเลยครับพี่น้อง งามครับ ถือว่าได้หลายพอสมควรครับพี่น้อง เต็มกะต่าเลยครับ เต็มกะต่าเลยครับพี่น้อง นี่ครับ ตามหนุ่มวังหินมาเรื่อยๆครับ นี่หนุ่มวังหินหานะครับ มื้อนี้ได้หลายครับ เต็มกะต่าเลยนะครับ ตรงกว้างครับ อากาศดีนะครับ สดใสครับ ครับ มีหลายเห็ดนะครับ ครับพี่น้อง หลังจากหนุ่มวังหินเก็บมาแล้วนะครับ นี่ครับพี่น้องนะครับ เห็ดละโงกครับ งามเลยครับพี่น้อง สวยๆเลยครับ นี่ครับ นี่เห็ดรังแหล่ครับพี่น้องนะครับ เห็ดรังแหล่นะครับ ตัวนี้เห็ดเผิ้งครับ ดอกงามๆสวยๆเลยครับพี่น้องนะครับ นี่ครับ ก็ถือว่าได้แกงกินเป็นอาหารอีสานครับ บ้านนอกเฮาครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากพี่น้องนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้หนุ่มวังหินนะครับ ได้ทำคลิปใหม่ๆออกให้พี่น้องนะครับ ได้ชมนะครับ ได้ดูนะครับ ทางช่องยูทูบหนุ่มวังหินนะครับ แล้วก็ทางเฟซนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้ครับผม